ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลก เอาถังน้ำถังน้ำไม่ได้นี่ ถังน้ำไม่นุ่มเอิดกำลังสร้างอยู่นี่ มืออื่นที่ได้หดบ่มืออื่นเฮา เอา สร้างอยู่ท่าสีไม่ แดงจึงเครื่อง ป๊อปปี้ไปทางไหนเนาะป๊อปปี้ ทางนี้ท่านได้ท่าสีอยู่นี่ กำลังเชื่อมระบบ สิไปหดน้ำ เพราะว่า เขาเจ้าว่าไงแล้วพะเนาะโอ้บ่ในใจแล้วเอา ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วพะนะทางน้ำเก่ากลายเป็นทางน้ำใหม่แล้วบัดนี้ เชื่อมอยู่บ่มบ่มบ่มอยู่นี่ โดนแล้วเอาเหลียเจ็บทั้งเทิง ถ้าสีจริงก็ออกล่าตัวบัดนี้ ก่อนนุ่มเชื่อมเอ้ย เหล็กผุมันไหนก็ปลาได้คนปลาได้บ่ให้ก็หมอได้นี่ หมอบาดพยักนี่ผ่าตัดเอ็กซเรย์ หนุ่มเอิร์ดเราเป็นหมอผ่าตัดเด้ผ่าตัดเหล็กบ่ได้ผ่าตัดคนเนาะคนน่ะเอา เชื่อมลงไปอุ้ยว่านี่ กับหนุ่ม ป๊อบ โปรเจกต์หนุ่มป๊อบ ให้ไปย้ายรถอยู่บัดนี้เอา ใกล้แล้วบัดนี้ เครื่องก็มาปล่อยไว้กับเครื่องกับขาผุอีกสิได้เชื่อม เครื่องสูบอีกโอ้ยเอาไดโวซื้อมาใหม่แล้ว ได้ลงมือแล้วเอา ท่านผู้ชมไว้อดใจจังหน่อยเด้อเดี๋ยวก็ได้ไปหดน้ำให้ดอก หดน้ำก็สิบ่ได้ไงตอนนี้เร่งใส่ปีใหม่เนาะ เร่งใส่ปีใหม่ลูกค้าเพิ่นก็โอ้ยมาคือไงแถวนะเอาเร่งเร่งเต็มที่ครับสวัสดีครับ หมดฝนก็ไงทันทีเลย เด็กหนาปึ๊บ